ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาพามาเที่ยวที่วัดสุขไพบูลย์ อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา หน้าประตูวัดก็จะมีนะครับซุ้มประตูหรือว่าประตูโขงมีพญานาคเฝ้า เข้ามาด้านในบริเวณวัดก็จะได้เจอพระศิวลี มากราบสักการะ องค์พระศิวลีได้ทุกวันที่วัดสุขไพบูลย์ มุมที่ร่มรื่นภายในบริเวณวัดนะครับ บริเวณอุโบสถ อุโบสถหลังงามๆศาลา สีสนชัย ศาลาแปดเหลี่ยมนะครับ หอระฆัง อันสวยงาม พบกับหอไตร สมาธิบารมีที่วัดสุขไพบูลย์ ทำบุญพระประจำวันเกิดกันนะครับที่วัดสุขไพบูลย์ ตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา นมัสการ พระ ประธานหน้าศาลา สาธุอีกด้านของหอระฆัง นี่คือวัดสุขไพบูลย์ ตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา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 